สวัสดีนะครับวันนี้ผมจะมารวบรวมนะครับคลิปการปรับปรุงนะครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยให้เป็นครัวนอกบ้านนะครับที่ผมใช้เวลาเนี่ยทำอยู่ประมาณสัก20 วันนะครับงบประมาณอยู่ประมาณ 35,000 บาทนะครับจะเป็นการรวบรวมขั้นตอนแล้วก็วิธีการเนี่ยตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการกันนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับผมก็ทำการจัด เคลียร์พื้นที่นะครับบริเวณตรงนี้นะครับซึ่งครัวที่ผมจะทำเนี่ยจะมีความกว้างอยู่ประมาณ3เมตรนะครับแล้วก็ยาวเนี่ยอยู่ที่5เมตรครับผมจากนั้นนะครับก็มาขุดหลุมนะครับเพื่อที่จะทำเป็นเสา ซึ่งทรงที่ผมคิดไว้นะครับจะทำเป็นทรงลักษณะเพิงหมาแหงนหรือว่าทรงโมเดิร์นนั่นเอง แล้วผมก็ใช้เป็นเสาปูนนะครับหน้า4ตัวนี้นะครับ แล้วก็เอามาวางนะครับทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับซึ่งด้านหน้าจะสูงกว่าด้านหลังอยู่ประมาณ30เซนครับ ความสูงของเสาหน้าก็จะอยู่ประมาณ2เมตร30เซนนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยจะอยู่2เมตรจากนั้นนะครับเราก็จะตั้งเสาทั้ง4ต้นครับผมแล้วก็เทปูนลงไปเลยนะครับตรงนี้จะไม่ได้มีการตอกเสาเข็มหรืออะไรนะครับก็จะเป็นการขุดหลุมแล้วก็วางเสาเข้าไป ถัดมานะเมื่อวางเสา4หลุม4ต้นได้แล้วนะครับผมก็จะมาตีเป็นแบบนะครับเป็นแบบรอบเสาทั้งหมดเลย นะครับก็เป็นใช้ไม้พาเลตนะครับตีเป็นแบบลักษณะแบบนี้ จากนั้นนะครับตรงนี้ผมก็จะสานด้วยเหล็กนะครับใช้เป็นเหล็กข้ออ้อยนะครับ4หุ่น นะครับแล้วก็เอามาสานกันให้ได้เป็นแบบนี้ครับแล้วก็ไปสั่งปูนเป็นปูนผสมสำเร็จมาเลยนะครับคิวหนึ่งก็อยู่ที่ 1,750 บาท พื้นที่ตรงนี้ใช้ไปทั้งหมด2คิวนะครับก็ตกประมาณ 3,500 เมื่อปูนเขามาเทให้แล้วเนี่ยหน้าที่ของเราก็คือเกลี่ยนะครับตัวเนื้อปูนนะครับที่เขาเทเนี่ยให้ทั่วพื้นที่ของเรานะครับจากนั้นก็จะใช้เป็นไม้สามเหลี่ยมนะครับหรือว่า ใช้เป็นไม้อะไรก็ได้นะครับที่ตรงๆนะครับเกลี่ยให้ตัวเนื้อปูนเนี่ยมันเท่ากันแล้วก็เสมอกัน ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ต้องบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้มีการตอกเสาเข็มหรืออะไรนะครับเป็นการทำแบบออนกาวเข้าไปเลยนะครับก็คือเป็น เทปูนคอนกรีตที่พื้นดินของเราธรรมดาเลยนะครับ จากนั้นเราก็จะปล่อยให้เนื้อปูนเนี่ยแห้งสักประมาณ2ชั่วโมงนะครับผมก็จะมีการมาปาดหน้าปูนเพื่อให้มันเรียบนะครับเหมือนเป็นการขัดมันเบื้องต้นเท่านั้นนะครับตรงนี้ ใช้เป็นเกียงเหล็กครับแล้วก็ไล่ปาดให้ตัวผิวของหน้าปูนเนี่ยมันเรียบ เสมอกันนะครับ แต่สำหรับท่านใดนะครับที่มีความคิดว่าจะทำเป็นการปูกระเบื้องอยู่แล้วเนี่ยผมว่าข้ามขั้นตอนตรงนี้ไปได้เลยนะครับ เมื่อปูนแห้งแล้วนะครับผมก็มาแกะแบบบริเวณโดยรอบทั้งหมดนะครับแล้วก็ไปซื้อเหล็กมานะครับซึ่งเหล็กที่ผมใช้เนี่ยก็จะมีหลายขนาดนะมีทั้งเอาไว้ทำคานวางจันทันอะไรแบบนี้นะครับก็งบประมาณที่ใช้กับเหล็กไปก็อยู่ประมาณ 8,000 บาทนะครับเหล็กเท่าที่เห็นนะครับตรงนี้จากนั้นผมก็เอาเหล็กที่จะใช้งานนะครับมาทาสีกันสนิมนะครับเพื่อที่จะเอาไปใช้งานแล้วจะไม่เกิดสนิมนะครับ ต่อมาก็มาวัดระยะนะครับของคานด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังแล้วก็มาตัดเหล็กนะครับ ที่เราจะใช้ซึ่งเหล็กตัวนี้จะเป็นขนาด 4x2 ซึ่งความยาวเนี่ยผมจะยาวไปด้านข้างข้างละ50เซนด้วยครับ จากนั้นก็จะมาตัดเป็นจันทันนะครับจันทันเนี่ยจะวางห่างกันประมาณ1เมตรนะครับแล้วก็จะยื่นออกไปด้านหน้าด้านหลังเนี่ยอยู่ข้างละ50เซนเช่นเดียวกัน แล้วก็เชื่อมนะครับยึดตัวจันทันกับตัวคานนะครับทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยให้แน่นเลยนะครับโดยรอบทั้งหมด จากนั้นก็จะมาตัดตัวแปรนะครับซึ่งแปรที่ใช้จะเป็นขนาด2 คูณ 1 นิ้วนะครับแล้วก็วางห่างกันอยู่ประมาณสัก1 เมตรเหมือนกันนะครับตรงนี้ แล้วก็ไล่เชื่อมตัวแปรยึดกับจันทันนะครับ ให้แน่นเลย เราก็จะได้เป็นโครงสร้างของหลังคาออกมาแบบนี้ครับถัดมาผมก็จะใช้เป็นตัว หลังคาเมทัลชีตซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเป็นหลังคาเมทัลชีตมือ2นะครับความยาวเนี่ยเราก็สั่งมาตามความยาวที่เราต้องการได้เลยนะครับก็มาวางไล่ไปทั้งหมดเราจะได้เป็นหลังคาเมทัลชีตออกมาแบบนี้ครับ จากนั้นนะเมื่อเราได้หลังคาออกมาแล้วนะครับสิ่งที่ทำถัดมาผมจะกั้นนะครับพื้นที่บริเวณข้างนี้เพราะว่าเป็นส่วนที่มีลมพัดผ่านหรือว่าเวลาฝนตกเนี่ยฝนมันจะสาดเข้ามาได้นะครับผมก็เลยคิดว่าจะกั้นปิดไปเลย โดยวิธีการเนี่ยผมก็จะใช้เป็นโครงไม้นะครับเพราะว่าเป็นวัสดุที่ผมมีอยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้าใครจะทำจริงๆผมแนะนำว่าควรจะใช้เป็นโครงเหล็กนะครับมันจะได้แข็งแรงแล้วก็ทนทานกว่า นี่นะครับจากนั้นเนี่ยผมก็จะตั้งนะครับเป็นโครงขึ้นมาเลยนะครับที่บริเวณตรงนี้นะครับโดยใช้เป็นไม้ทั้งหมด ก็จะยิงยึดให้มันเป็นโครงเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับส่วนช่องตรงนี้เนี่ยผมจะแบ่งเป็นช่องสำหรับ ใส่กระจกเข้าไปนะเพื่อเพิ่มเป็นช่องแสงนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะทำให้พื้นที่ในบริเวณห้องครัวเราเนี่ยมันทึบแสงมากเกินไปนะครับผมก็ทำเป็นกั้นช่องออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้เป็นบัวไม้นะครับที่ตั้งฉาก90 องศาเนี่ยมาวางแบบนี้นะครับยิงซิลิโคนเข้าไปแล้วก็ตัดกระจกขนาดเท่ากับช่องเนี่ยมาใส่ได้เลยนะครับแล้วก็ปิดด้วยบัวตั้งฉากแบบนี้นะทั้งสองฝั่ง ในส่วนของผนังที่เหลือนะครับผมก็เลือกใช้เป็นไม้ฝานะครับเพราะว่าไม้ฝาเนี่ยราคาไม่แพงนะแผ่นหนึ่งประมาณ50 บาทนะครับในงานนี้ผมก็ใช้ไปประมาณแค่16 แผ่นเองแล้วเราก็ทาสีไม้ฝานะครับมันก็จะทำให้ผนังฝั่งนี้ดูสวยงามนะครับแล้วก็วิธีการติดไม้ฝาเนี่ยก็คือต้องปิด รอยสกรูด้วยนะครับก็คือให้มันซ้อนกันประมาณ2 เซนนะครับ จากนั้นเราก็เก็บสีอะไรต่างๆนะครับเราก็จะได้เป็น ผนังนะครับ ไม้ฝาบวกกับเป็นช่องของกระจกออกมาลักษณะแบบนี้นะครับในส่วนของตรงนี้ซึ่งตรงนี้ผมใช้งบประมาณไปประมาณ 3,500 นะครับสำหรับตัวผนังฝั่งนี้ ถัดมาครับในส่วนของผนังด้านในตรงนี้เนี่ยผมก็จะใช้ตัว เป็นเชอร่าบอร์ดโปรนะครับ2แผ่น ขนาดความหนาอยู่ที่10 มิลเอามาตัดให้ได้ขนาดนะครับแล้วก็เอาไปปิดนะผนังด้านในทั้งหมดเลยนะครับ โดยวิธีการเนี่ยนะครับก็จะทำได้ง่ายมากๆแล้วก็ใช้เวลาเนี่ยที่รวดเร็วนะครับผมต้องบอกว่าผมใช้เวลาแค่1วันเนี่ยสามารถทำพื้นที่ตรงนี้ได้เสร็จเลยนะครับแล้วก็งบประมาณที่ใช้ในการทำ ผนังตรงนี้เนี่ยอยู่ประมาณ 2,000 บาทเท่านั้นนะครับผมก็จะปิดด้วยตัวเชอร่าบอร์ดโปเนี่ยทั้งหมดนะครับรอยต่อเนี่ยก็จะใช้ตัว ผงของยิปซัมนะครับหรือว่าจะเป็นผงของสมาร์ทบอร์ดเนี่ยปิดตรงรอยต่อนะครับตามด้วยใช้เป็นเทปนะครับเทปผ้าดิบนะครับปิดเข้าไปแล้วก็ ป้ายพื้นที่ตรงนี้ ให้เต็มนะครับจากนั้นเราก็จะขัดด้วยกระดาษทรายนะครับตรงรอยต่อเนี่ยให้เรียบ ส่วนวิธีการทำ loft นะครับผมก็เลือกใช้เป็นผลิตภัณฑ์ของ iLoft นะครับซึ่งจะเป็นผงปูนสำหรับการทำ loft ได้นะครับผมก็เอามา ใช้ในการทำผนังตรงนี้นะครับวิธีการแล้วก็ขั้นตอนเนี่ยก็ไม่ยากนะครับก็คือมีการป้ายเนื้อปูนเข้าไปแล้วก็ทำลวดลายนะครับตามการป้ายของเราจากนั้นก็ลงแว็กนะครับมันก็จะทำให้ผนังตรงนี้มีลักษณะคล้ายๆเป็นสไตล์แบบสไตล์ loft ขึ้นมาออกมาลักษณะแบบนี้นะครับจะได้ลวดลายออกมาแบบนี้เลย หลังจากที่ทำผนังด้านนอกแล้วก็ด้านในฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับบริเวณด้านหน้าตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีแสงเนี่ยส่องเข้ามาได้รวมถึงเนี่ยลมหรือว่าฝนเนี่ยอาจจะสาดเข้าไปได้นะครับผมก็เลยมีการมากั้นเพื่อที่จะปิดนะครับช่องตรงนี้ด้วยนะครับแต่สิ่งที่ผมต้องการคืออยากให้แสงเนี่ยยังผ่านเข้ามาได้นะครับแต่ไม่ได้แบบผ่านมาได้ 100% นะครับผมก็เลยคิดว่าในส่วนของตรงนี้ผมจะกั้นเป็นช่องของกระจกครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยผมก็จะตีเป็นโครงไม้ขึ้นมานะครับแล้วก็กั้นนะครับ กั้นเป็นกรอบแล้วแต่เราเลยนะตรงนี้คือรูปแบบเนี่ยขึ้นอยู่กับเราจะออกแบบหรือเราต้องการได้เลยนะครับแล้วจะเห็นว่าตัวช่องต่างๆเนี่ยผมก็ทำแบบไม่เท่ากันด้วยนะเพราะผมคิดว่า อยากจะทำให้มันแปลกๆสักนิดนึงนะครับถ้าทำเท่ากันเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับแต่ผมอยากได้แบบช่องเล็กบ้างใหญ่บ้างเงี้ยนะครับก็เลยทำออกมาลักษณะแบบนี้นะครับเราก็สามารถที่จะตัดกระจกนะครับตามขนาดของช่องเนี่ยเราได้เลยนะเราสามารถไปสั่งให้เขาตัดให้ได้นะครับวัดขนาดความกว้างของช่องแล้วก็ไปสั่งเขาตัด ก็ลองดูเป็นรูปแบบนะครับอย่างของผมเนี่ยคือมันอาจจะดูแบบ ไม่สมมาตรหรือว่าเท่ากันเท่าไหร่นะทั้งสองฝั่งเนาะแต่ถ้าใครจะทำจริงๆนะครับก็ลองดูนะครับอาจจะทำให้มันเท่ากันไปเลยก็ได้นะครับอาจจะดูสวยกว่านี้ ส่วนถัดมานะครับผมก็เริ่มมีการก่อนะครับด้วยการใช้อิฐมวลเบาของอีกฝั่งหนึ่งนะเป็นผนังอีกฝั่งหนึ่งนะครับตรงนี้ผมจะก่ออิฐมวลเบาเนี่ยสูงขึ้นมาประมาณ70เซนนะครับในส่วนของการก่ออิฐมวลเบาเนี่ยก็ไม่มีอะไรยากเลยนะครับก็คือง่ายมากนะเราสามารถทำเองได้นะครับ แต่ก็จะมีจุดสำคัญอย่างเช่นก้อนที่ติดกับตัวเสาเราก็ควรจะยึดด้วยนะครับ ส่วนการตัดอิฐมวลเบาเนี่ยก็อาจจะใช้เป็นเลื่อยนะครับหรือจะเป็นเครื่องมืออย่างในของผมก็ได้นะครับก็สามารถทำได้ทีนี้เมื่อเราก่อขึ้นมาได้สูง70เซนแล้วนะครับสิ่งที่ต้องทำเนี่ยก็คือการเทคานทับหลังหรือเอ็นทับหลังนั่นเองนะครับวิธีการก็คือตัดเหล็กขนาด2หุนนะครับมาตอกบริเวณด้านบนของตัว อิฐมวลเบาที่เราก่อนะครับเมื่อตอกไปแล้วเราก็สานเหล็กนะครับโดยเหล็กเนี่ยปลายมันก็ต้องยึดกับตัวเสาปูนด้วยนะครับส่วนถ้าเป็นเสาเหล็กเราก็เชื่อมยึดเข้าไปจากนั้นก็ตีแบบนะครับ ขึ้นมานะครับตรงนี้จะ เทเอ็นทับหลังหรือคานทับหลังเนี่ยสูงประมาณสัก10เซนนะครับ เมื่อตีแบบเสร็จแล้วเราก็ผสมปูนคอนกรีตนะครับอัตราส่วน1:2:4แล้วก็เทเข้าไป ในตัว แบบของเรานะครับปล่อยให้แห้งสัก1คืน1วันนะครับแล้วก็ถอดแบบออกมาจะได้เป็นคานทับหลังหรือเอ็นทับหลังแบบนี้ออกมาครับ ทีนี้นะครับในส่วนของบริเวณช่องตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าอยากได้ช่องลมนะครับหรือเป็นพื้นที่ที่เป็นผนังที่โปร่งสามารถให้ลมผ่านได้นะครับไม่อยากทำเป็นห้องครัวที่มันทึบนะครับเพราะว่าเป็นครัวนอกบ้านนะผมก็เลยมีการนะครับมากั้นนะครับโดยการจะใช้ไม้นะครับเป็นไม้พาเลทเนี่ยตีเป็นระแนงลักษณะ เป็นช่องนะครับสี่เหลี่ยมคางหมูออกมานะครับ วิธีการก็จะแบ่งนะครับช่องเนี่ย ตามขนาดที่เราต้องการจากนั้นเราก็จะไปตัดไม้นะครับให้ได้ตามความยาวแล้วก็เอามาแปะเอียงๆ45 องศาแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นแนวแรกก่อนเมื่อเราได้แนวแรกเอียง45 องศาแล้วเราก็จะตัดแนวที่2เอียง45เหมือนกันนะครับซึ่งเมื่อเรานะครับเอามาแปะแบบนี้แล้วจะเห็นว่าช่องที่เกิดขึ้นจะเป็นช่องสี่เหลี่ยมเหมือนสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะแบบนี้เป็นช่องๆไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับบริเวณขอบเนี่ยเราก็เอาไม้มาตัดนะครับปิดขอบทาสีเท่านี้นะครับเราก็จะได้เป็นผนังช่องลมแบบนี้ออกมานะครับ ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้นะครับจะเห็นว่าเนี่ยเป็นช่องที่เราก่ออิฐมวลเบานะครับขึ้นมาเนี่ยสูงประมาณ80 เซนใช่ไหมครับผมก็จะใช้ผนังส่วนนี้นะครับทำเป็นเคาน์เตอร์ครัวนั่นเองนะครับผมก็จะก่ออิฐมวลเบาขึ้นมานะครับ2แถวแถวละ4ก้อนนะครับมันจะสูงเท่ากับเอ็นทับหลังที่เราได้ทำมาก่อนหน้านะครับ ถัดมาเนี่ยก็จะเริ่มตีแบบนะครับเพื่อที่จะทำเป็น top ด้านบนให้กับเขานะครับการตีแบบก็จะใช้เป็นไม้นะครับไม้แผ่น ขนาดความกว้างเท่ากับช่องของเรานะครับ ซึ่งไม้ตัวนี้ก็จะเป็นไม้อัด OSB นะครับหนาอยู่ประมาณ10มิลหรือว่า1เซนนะครับสามารถใช้ในการทำแบบได้บริเวณด้านใต้เนี่ยก็ต้องหาไม้เนี่ยมาวางด้วยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มันแอ่นส่วนบริเวณด้านบนนะครับทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเราก็จะกั้นนะครับผมใช้เหล็กขนาด 3x1.5 ในการกั้นเป็นแบบแล้วก็ความหนามันจะได้อยู่ประมาณสัก 7-8 เซนพอดีตรงนี้นะครับผมก็จะเพิ่มเป็น ตัวแบบไม้เข้าไปตรงกลางเพื่อเอาไว้ใส่เตานะครับจากนั้นก็จะเริ่มเอาเหล็กเนี่ยมาสานนะครับ ซึ่งเหล็กที่ผมใช้ก็จะเป็นขนาด3หุ่นนะครับหรือประมาณ9มิลเอามาสานให้เป็น เหมือนเป็นตะแกรงนะครับหรือเป็นเหล็กไวเมดด้านบนนั่นเองนะครับ เราก็มาผสมปูนเลยครับซึ่งปูนตัวนี้เราจะผสมแล้วไปเทด้านบนนะครับให้เสมอกับตัวขอบของเหล็กที่เราได้กั้นแบบไว้ ทั้งสองฝั่งเลย แบบนี้นะครับ แล้วก็เทให้เต็มแล้วก็เกลี่ยผิวนะครับให้เรียบ เราก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณสัก1วันนะครับจะเห็นว่าตัวปูนที่เราเทไปเนี่ยก็เริ่มแห้งแล้วเราก็สามารถที่จะถอดแบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบริเวณที่อยู่ด้านบนด้านล่างนะครับแบบที่ทำไว้สำหรับวางเตาก็ สามารถถอดได้นะครับทีนี้บริเวณช่องตรงนี้เนี่ยผมก็มาเพิ่มนะครับจะทำเป็นชั้นขึ้นมานะครับความหนาของชั้นก็จะเท่ากับความหนาด้านบนที่เราทำก่อนหน้านี้เลยนะครับตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับกั้นแบบเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เอาปูนเนี่ยมาเท เมื่อแห้งก็ถอดแบบอีกนะครับ ส่วนด้านล่างนี้ผมก็เพิ่มชั้นขึ้นมาอีกนะไม่อยากให้ตัว มันเสมอพื้นไปนะครับ อยากยกระดับขึ้นมาสูงขึ้นมานิดนึง ส่วนบริเวณด้านขวาตรงนี้นะครับของตัวเคาน์เตอร์เนี่ยก็จะเห็นมันมีพื้นที่อยู่นะครับ ผมก็เลยเอาอิฐมวลเบาเนี่ยครับมาก่อนะครับทำเป็นช่องขึ้นมา 2 ชั้นนะครับ เพื่อคิดว่าตรงนี้อาจจะเอาไว้วางอุปกรณ์นะครับ ในการทำครัวต่างๆเนี่ยตรงนี้ได้นะก็ใช้อิฐมวลเบากั้นขึ้นมาเป็นช่องแบบนี้เลยนะครับ หลังจากเราก่อนะครับตัวเคาน์เตอร์ออกมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมาสิ่งที่ผมทำก็คือการฉาบตัวทั้งผนังนะครับ ทั้งตัวเคาน์เตอร์เองด้วยนะครับ ตรงนี้แล้วก็ฉาบให้มันเรียบจากนั้นเนี่ยผมจะเลือกใช้วิธีการทำเป็นผนังสไตล์ loft ไปเลย หรือว่าเป็นเคาน์เตอร์ loft ไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็ใช้วิธีการป้ายปูนเข้าไปนะครับ เป็นปูนฉาบของอิฐมวลเบา เมื่อป้ายปูนฉาบอิฐมวลเบาเสร็จแล้วสิ่งที่ทำถัดมาเนี่ยผมก็ใช้เป็นเนื้อปูนนะครับ เนื้อปูนของ ปูนเทพื้นนะครับ ทั่วๆไปเนี่ยเอามาป้ายนะครับ ป้ายให้เรียบนะครับ กับตัว ผิวของปูนเขาเนี่ยเราจะได้เป็นปูนเคาน์เตอร์ปูนสไตล์ loft ออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับ ที่ได้ ตรงนี้ออกมา ก็ต้องบอกว่าอาจจะดูไม่เนี้ยบดูไม่สวยงามเท่าไหร่ แต่ต้องบอกว่าใช้งานได้นะครับ ถัดมาสิ่งที่ทำถัดมาครับ ตรงนี้ผมก่ออิฐมวลเบาขึ้นมาอีก2ก้อนนะครับ เพื่อป้องกันลมนะครับ เวลาเราใช้เตาลมมันจะได้ไม่ตีไฟนะครับ เวลาเราจุดเตานะครับ ซึ่งพอก่อขึ้นมา2ก้อนแล้วนะครับ ไอ้ช่องว่างตรงนี้ผมก็จะมากั้นนะครับ ให้เป็นระแนงไม้ขึ้นมาด้วยนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็อยากให้มันโปร่งนะครับ ให้ลมต่างๆเนี่ยสามารถพัดนะครับ เข้ามาได้หรือว่าถ่ายเทได้นั่นเองนะครับ แต่ต้องบอกว่าระแนงแบบนี้ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ ก็ลองพิจารณาดูด้วยนะครับ ในส่วนของตัวผนังที่เราก่ออิฐมวลเบาขึ้นมา2ก้อนนะครับ เพื่อบังลมเนี่ยผมก็ใช้ตัวกระเบื้องนะครับ เพื่อเป็นการนะครับ ปิดบริเวณตรงนี้ไปเพราะเวลาทำกับข้าวอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจมีน้ำมันไปกระเด็นนะเราจะได้ทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ ส่วนช่องตรงนี้นะครับ ผมก็ทำเป็นระแนงนะครับ เอียงทับกันแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ จะได้เป็นช่องลมคล้ายๆกับตัวระแนงฝั่งแรกที่ผมได้ทำไปแบบนี้ออกมานะครับ นี่ครับผม ส่วนด้านหน้าตรงนี้ผมคิดว่ามันว่างไปแล้วก็มันจะเห็นไอ้ตัวซิงค์อ่างล้างจานนะครับ ผมก็เลยมาตีระแนงนะครับ เป็นแนวนอน ลักษณะแบบนี้นะครับ ผมก็ใช้เศษไม้ที่มีอยู่ในบ้านนั่นแหละครับ เอามาทำแล้วก็ทาสีดำ ก็จะได้ลักษณะของครัวออกมา ประมาณนี้แล้วนะครับผม นี่นะครับก็เป็นรูปแบบครัวที่เราจะได้เบื้องต้นนะครับ ทีนี้ในส่วนของช่องตรงนี้ผมเว้นช่องไว้เพื่อที่จะทำเป็นประตูหรือว่าเป็นช่องเนี่ยเดินไปด้านหลังได้นะครับ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยผมคิดว่าจะทำเป็นแปลงผักขึ้นมา เอาไว้ใช้ในการทำกับข้าวอะไรแบบนี้นะครับ ปลูกผัก ผมก็เลยไปเอาตัวไม้อัด OSB นะครับเอามาตีเป็นเหมือนเป็นบานประตูเลื่อนครับก็เอามาตีอัดกันเลยนะครับเพราะว่าไม้อัด OSB เนี่ยมันมีหลายความหนาแต่ที่ผมมีอยู่ที่บ้านเนี่ยมันเป็นความหนา10 มิลนะครับหรือว่า1เซนผมก็มาตีอัดกันเพื่อให้มันแข็งแรงนะครับจากนั้นผมก็ทำเป็นลวดลายนะครับตรงนี้อยากให้มีช่องเพื่อให้ลมมันผ่านได้ด้วยผมก็เอามาตัดนะครับให้เป็นรูปทรงวงกลมขึ้นมานะแต่จะขนาดเนี่ยมันก็จะเล็กไปใหญ่นะครับเพื่อเพิ่มลวดลายให้กับเขาก็จะได้เป็นลักษณะของประตูบานเลื่อนออกมาแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะยึดนะครับโครงของไม้เนี่ยเข้าไปเพื่อที่จะใช้ในการทำโครงประตูบานเลื่อนนั่นเองนะครับยึดไม้เข้าไป1อันที่คานเหล็กนะครับจากนั้นก็จะเอาตัวรางอลูมิเนียมนะครับตัวนี้เนี่ยความยาวเนี่ยต้องมากกว่าตัวความกว้างประตูสัก2เท่านะครับ ตรงนี้ผมก็จะไปเชื่อมเป็นล้อนะครับเพื่อที่จะใช้ control ตัวประตูไม่ให้มัน แบะออกนะครับหรือว่าตีไปด้านหน้าได้นะครับจะให้มันเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้อย่างเดียวถัดมาตัวประตูเองนะครับเราก็จะใส่ลูกล้อเข้าไปแล้วก็เอาไปใส่กับรางอลูมิเนียมนะครับทีนี้มันก็จะเลื่อนได้แล้วนะครับ เราก็มีการยิง stopper ซ้ายขวาเข้าไปด้วยส่วนผนังบริเวณด้านหลังนะครับที่ติด กับตัวประตูเนี่ยนะครับหรือเป็นผนังอิฐมวลเบาที่เราได้ก่อขึ้นมาตรงนี้ผมก็ใช้วิธีการฉาบนะครับปูนเข้าไปนะเป็นปูน สำเร็จของอิฐมวลเบานี่แหละครับฉาบเข้าไปให้เรียบ นะครับเมื่อฉาบเรียบแล้วนะครับผมก็จะใช้เป็นผงปูนนะครับเป็นผงปูนเขียวนะครับผสมกับน้ำ อย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็จะ ป้ายเข้าไปให้เรียบเลยนะครับแล้วก็ใช้ตัวเกียงเหล็กเนี่ย ทำการปาดเพื่อทำลวดลายนะครับเป็นสไตล์ loft ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าใช้งบประมาณไม่เยอะเลยนะครับเพราะว่าปูนฉาบเนี่ยก็ใช้แค่1ถุงนะครับ1ถุงก็ประมาณ80 บาทเองส่วนเนื้อปูนนะครับเนื้อปูนที่เราเอามาป้ายเนี่ย1ถุงเนี่ยประมาณ140แต่เราใช้ไปนิดเดียวจริงๆนะครับซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าใช้งบประมาณไปไม่เยอะสำหรับการทำผนัง loft ลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ผมก็ทาด้วยตัวน้ำยานะครับเป็นน้ำยาเคลือบปูนนะครับเราก็จะได้ บริเวณโซนผนังด้านหลังเนี่ยออกมาแบบนี้นะครับมีประตูสไลด์นะครับ แล้วก็เป็นผนังสไตล์ loft ออกมา ถัดมานะครับเนื่องจากผมไปได้ไม้นะครับ มา2แผ่นนะแผ่นหนึ่งเนี่ยก็ตก800 บาทนะผมก็เลยจะเอามาทำโต๊ะเพื่อใช้ในครัวนอกบ้านของผมนะครับ เนื่องจากไม้นะมันมีรอยแยกหรือว่ามีส่วนที่เสียไปนะครับผมก็เลยได้มีการนะครับมาตีเป็นแบบนะครับแล้วก็เทปูนเข้าไปในร่องของไม้ที่มันเสียอยู่นะครับมันก็จะได้ลักษณะออกมาเป็นไม้บวกกับปูนนะครับจากนั้นเนี่ยผมก็จะมาทำขาตั้งเป็นรูปทรงตัว X นะครับโดยวิธีการเนี่ยก็คือจะเป็นใช้ตัว เป็นไม้สนนะครับเก่าๆของผมเนี่ยที่มีอยู่ในบ้านนะครับ มาเอามาประกอบกันนะครับมันจะได้เป็นทรงตัว X ออกมาแบบนี้นะครับ ทาสีดำนะครับ แล้วก็เอาไปประกอบยึดกับตัวไม้ที่เราได้ทำไว้ก่อนหน้านะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็เราก็จะได้เป็นโต๊ะมาใช้งาน ซึ่งโต๊ะตัวนี้จะกว้างอยู่ประมาณสักเกือบ1เมตรนะครับ ส่วนความยาวอยู่ที่เมตร50 เซน จากนั้นก็ทาน้ำยานะครับวูดเทคเนี่ย ไฮบริดวูดการ์ดไป2รอบ ส่วนไม้แผ่นหนึ่งผมเอามาตัดแบ่งครึ่งครับ แล้วก็มาทำเป็นเก้าอี้ยาวๆแบบนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะเอาไปใช้ร่วมกันกับโต๊ะ ที่ผมได้ทำตอนแรกนะครับผม นี่นะครับก็จะได้เป็นโต๊ะกับเก้าอี้ยาวๆแบบนี้เอามาใช้งานนะครับ งบประมาณเนี่ยไม่เกิน 2,500 บาทนะครับผม สุดท้ายนะครับผมก็จะได้ครัวออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยยังมีสิ่งที่ผมจะทำเพิ่มเติมอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชิงชายนะครับ หรือว่าฝ้าเนี่ยก็ลองยังคิดอยู่ว่าจะทำอะไรต่อ หรือแม้แต่ช่องว่างนะครับ ตรงทางเข้าตรงนี้ก็ยังอาจจะมีการปรับปรุงเพิ่มเติมอีกนะครับผม แต่สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็มาสรุปนะครับ การทำตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยนะครับ ณ สภาพปัจจุบันเนี้ยนะครับ ตั้งแต่ที่ผมทำ 20 วันงบประมาณ 35,000 เนี่ย ให้ดูนะครับ ภายใน 20 นาทีเพื่อเป็นแนวทางนะครับ หรือจะเป็นข้อมูลสำหรับใครเนี่ยอยากจะทำครัวนอกบ้านนะครับ หรือจะเอาไปประยุกต์ทำเป็นโรงรถนะครับ หรือเป็นห้องนะครับสำหรับทำงาน หรือจะเป็น ห้องอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้นะครับผม แล้วก็ตอนนี้ต้องบอกว่าครัวตรงนี้ของผมเนี่ยก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำไฟต่างๆเนี่ย ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ แล้วก็อนาคตเนี่ยผมอาจจะมีการมาทำครัวที่นี่มาทำกับข้าวนะครับ แต่ว่าอาจจะลงคลิปอะไรต่างๆเนี่ยอีกช่องหนึ่งนะครับ ชื่อช่องบ้านทองกวาวแฟมิลี่นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่อยากติดตามนะครับเรื่องของการทำกับข้าวของผมหรืออะไรแบบนี้นะครับ หรือเป็นไลฟ์สไตล์พวกนี้นะครับ สามารถเข้าไปกดติดตามได้นะครับ ช่วยกดติดตามด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็น่าจะจบการแนะนำนะครับ ขั้นตอนการทำ ห้องครัวนอกบ้านของผมไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วก็อาจจะมีการมาต่อเติมอะไรอีกเนี่ย ก็ลองติดตามกันดูนะครับ วันนี้ก็จะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับ